ละครสั้นเรื่องเมื่อฉันไปโรงเรียนวันแรกแล้วคุณครูสั่งการบ้านเยอะมากจะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลยค่ะไปดูกันเลย คาเฟ่เฮ้ย ต้องรีบไปโรงเรียนก่อนดีกว่าเอ๊ะแต่ว่านี่นี่ฉันตื่นมากี่โมงแล้วเนี่ยตายและจะไปโรงเรียนทันไหมล่ะเนี่ย ต้องรีบอาบน้ำแต่งตัวก่อนดีกว่า อาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวรีบแต่งตัวก่อน วันนี้ฉันจะกินอะไรดีนะเดี๋ยวไปเอาตังค์งั้นกินพิซซ่าก่อนดีกว่ามื้อเช้าตอนเที่ยงก็กินข้าวกล่องก็ได้โอเค เดี๋ยวเอาอะไรดีงั้นพิซซ่าดีกว่าเอาพิซซ่าหนึ่งค่ะได้เลยจ้านี่จ้ะค่ะพี่ อืมอร่อยมากเลยอ่ะ อืม เดี๋ยวรีบกินเสร็จแล้วก็รีบไปโรงเรียนก่อน เพราะว่าฉันไม่อยากไปสายเพราะว่าวันนี้ฉันเปิดเทอมวันแรกโอเค อืมอร่อยมากเลยอ่ะ กินเสร็จแล้วเดี๋ยวรีบไปโรงเรียนก่อน ตายแล้วรถไม่ไปเลยอ่ะอะ ทำยังไงดีล่ะเนี่ย รถไม่เห็นไปเลยอ๋อได้และเดี๋ยวรีบไปก่อนดีกว่า ถึงร้านมินิมาร์ทและเดี๋ยวเข้าไปหาซื้อข้าวปั้นเสร็จแล้วก็ข้าวกล่องโอเค อันนี้ไม่เอาเอาน้ำอัดลมไปด้วยนี่ค่ะพี่คิดตังค่ะเอาน้ำเปล่าด้วยนะคะได้เลยจ้านี่จ้า ขอบคุณค่ะพี่โอเคจ้าโอเค เดี๋ยว รีบไปโรงเรียนก่อน มาถึงโรงเรียนแล้วเดี๋ยวรีบเข้าไปในชั้นเรียนก่อนดีกว่าในตัวอาคารเรียนโอ้โห นี่ฉันมาโคตรสายเลยอะอุตส่าห์ว่าจะตื่นเช้าเช้าเพื่อมาโรงเรียนจะเอ๋ว้ายตายแล้วครูเข้ามาแล้ว โอเคจ้ะอ้าวแม่แก้น มาโรงเรียนวันแรกก็มาสายเลยโอเคไปนั่งเลยจ้ะ ค่ะ โอเคจ้ะนักเรียนมาวิชาแรกครูก็จะสอนภาษาไทยเลยนะจ๊ะเนี่ยครูมีเกมมาให้เล่นงั้นเราจะเขียนตามคำบอกสิบข้อถ้ามีหนึ่งในนั้นพวกเธอได้ศูนย์คะแนนใครก็ได้หนึ่งคนหรือสองคน นั่นแหละได้ศูนย์คะแนน พวกเธอก็จะได้การบ้านเป็นกองภายในอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลย ฮะคุณครู ใช่แล้วจ้าเขียนตามคำบอกห้ามลอก ถ้าพวกเธอได้หนึ่ง คุณครูไม่ว่าแต่ถ้าหนึ่งในพวกเธอได้ศูนย์คะแนนโดยที่ไม่มีคะแนนเลยครูก็ จะ ให้การบ้าน ทั้งอาทิตย์นี้สิบงาน ทั้งไม่ใช่สิหนึ่งวันครูก็จะให้สิบงาน โอเคนักเรียนคำแรกเขียนคำว่าสมูลาห้า เอ๊ะสมูลาห้าเขียนยังไงล่ะเนี่ย เอิมงั้นสะกด เอาแบบนี้ซอซามบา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  โอเคจ้ะนักเรียนคำที่สองเขียนคำว่า บ้านบินได้อยู่หอคอยสัปเหร่อกุ้งกิ้งโอเคเลยจ้ะ เอ๊ะเขียนคำอะไรล่ะเนี่ยโอ้ยโอเค โอเคจ้ะนักเรียนคำที่สามเขียนว่า เขียนว่าอะไรดีล่ะเนี่ยครูก็ลืมเหมือนกัน งั้นเอาหมอนข้างฉันอยู่ที่ไหนบนหลังคาอาบูละห้าซูซูซาซาบาลากาบาลากี้ไม่ใช่สิเขียนคำว่าไม่ใช่สิด้วยนะจ้านักเรียนไม่งั้นครูไม่ให้คะแนน ค่ะ อุ้ยจะบ้าตายนี่ใครจะบ้าตายเปล่าค่ะครูเปล่าไม่มีอะไรเลยโอเค มา เดี๋ยวคำสุดท้ายก็คือ บ้านของฉันหลังคาสีแดงกิ๊บเก๋อาลากูกูกูกากา ลาโมลาโมลากา ได้เลยค่ะคุณครู โอ้โห แต่ละคำที่ให้เขียน บ้าหรือเปล่าเนี่ย ใครจะไปเขียนออกล่ะ นี่ฉันเขียนไปมั่วๆ แต่ฉันก็มีข้อที่ฉันไม่ได้เดานะ ฉันคิดว่าฉันไม่น่าได้ศูนย์นะเฮ้ย อย่ามีคนได้ศูนย์เลย ฉันไม่อยากทำการบ้านทั้งอาทิตย์ ทั้ง วัน โอ้ยจะบ้าตายแค่คิดฉันก็ปวดหัวแล้ว โอเคจ้ะนักเรียน เดี๋ยวครูจะเดินไปตรวจเลย เดี๋ยวครูจะเขียนเฉลยไว้นะจ๊ะนักเรียนอะใครได้เท่าไหร่ เอะแต่ว่า เฉลยเหรอ ว้ายตายแล้ว ได้ศูนย์หมดเลย ไม่มีถูกเลยอะ เออเออ ไอ้นักเรียนใครได้ศูนย์น่ะเออเออ เดี๋ยวครูจะเดินไปดูว่าใครได้ศูนย์ โอเค ไหนโชว์ ไม่มีไม่มีอันนี้สิบโอ้โหเก่งมากเลยนักเรียนโอเค ไม่มีไม่มีตายแล้วเออ เอ๊ะเอ้ยมีหนึ่งคนได้ศูนย์โอ้โหแค่หนึ่งคนเหรอเนี่ย เอ๊ะครูหนึ่งคนคนนั้นคือใครอะ หนึ่งคนนั้นครูจะไม่บอกละกันว่าเป็นใครเขาก็น่ารู้ตัวดีโอเค เอ๊ะครู โอ้ยจะบ้าตายอย่าบอกนะว่าเราได้การบ้านใช่แล้วจ้ะนักเรียนโอ้ยหนึ่งคนนั้นเป็นใครเหรอเนี่ยอย่าให้ฉันรู้นะฉันจะเอาระเบิดคลี่ไปปาใส่บ้านแน่เอ้ยเอ้ย เออไม่ไม่ใช่ฉันนะไม่ ไม่ไม่ถ้าเพื่อนรู้นะเพื่อนได้หวังโกรธฉันแน่นอนเลยอ่ะก็ฉันไม่รู้จริงๆนี่ ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะไปก่อนค่ะเพื่อนๆไปก่อนค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ